ถ้าอย่างนั้น ไปเต้นรำกันดีกว่านะคะ พี่ชายของผู้หญิงเนี่ยเขาสนับสนุนแล้วก็ เต็มใจจะยกให้ขนาดนี้ละ
ดื่มฉลองกันหน่อยเว้ย วันนี้ฉันจะเลี้ยงแกแบบไม่อั้นเลย เพื่อเป็นการตอบแทนน้องสาวฉัน ที่เขาทำหน้าที่ได้ดีมาก ให้กับพี่ชายของเขา นะ เดื่มมาหน่อย
เขาก็ น่ารักไม่หยองเหมือนกันนะครับคุณดาว พี่ชายของคุณคนเนี้ย
ค่ะ แต่ น่าจะน่ารักกว่านี้นะคะถ้าเกิดว่า เลิกยุ่งกับเรื่องของแฟนน้องสาวสักที ให้ดิฉันคุยแต่กับคุณทัชชัยอย่างเดียวน่าเบื่อ
ก็พี่เป็นพี่ชายของเธอ พี่ก็มีสิทธิ์ ที่จะเข้าไปรู้ไปเห็นเรื่องการคบผู้ชายของเธอ แล้วผู้ชายที่เธอคบก็ควรจะอยู่ในความเห็นชอบของพี่ด้วย แล้วพี่ก็ไม่เห็นใครว่ามันจะเหมาะไปกับไอ้หมอความคนนี้แล้ว
ตกลง คนนี้แน่นะคะ
ใช่ พี่เลยอยากให้ทัศน์น่ะมาเป็นน้องเขยพี่ตั้งนานแล้ว ทัศน์ แกต้องรีบมาขอน้องสาวฉันนะเว้ย ทำไมงั้นฉันอาจจะเปลี่ยนใจยกให้คนอื่นก็ได้
ไม่ต้องรีบก็ได้ค่ะคุณทัชชัย เพราะว่าน้องสาวคนนี้เนี่ยถ้าปักใจรักใครแล้วเราก็ ไม่เปลี่ยนใจง่ายๆเหมือนพี่ชายค่ะ
ถ้างั้นก็เหมาะเลย เพราะทัชชัยมันเป็นคนที่จริงจัง ไม่โลเล ไม่เหมือนกับพี่หรอก พี่เป็นคนที่โลเล ไม่น่าเชื่อถือ
ถ้าอย่างนั้น ไปเต้นรำกันดีกว่านะคะ พี่ชายของผู้หญิงเนี่ยเขาสนับสนุนแล้วก็ เต็มใจจะยกให้ขนาดนี้ละ ไปค่ะ
ละอองดาวพราวแสงอยู่บนฟ้า แต่เมฆมาบังตา มองไม่เห็นแสงดาว ละอองดาวเธอคราวนี้คงไม่สาย ที่แล้วมาเคยผิดไป ฉันขออภัยต่อดาว หากว่าดาวจะมีเมตตา ส่องแสงลง